อันนี้ตลาดไทยที่โปแลนด์นะคะ ก็จะมีโรงเกลือบ้านเราเลยค่ะ จะอยู่ตรงวอร์ซอ ใกล้สนามบินนานาชาติของโปแลนด์ มีทุกอย่างเลยค่ะ เสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า เหมือนกันที่ตลาดโรงเกลือ แล้วก็จะมีร้านทำเล็บ ทำผม ทำเล็บนี่เยอะมากเลยค่ะ โดยคนเวียดนาม มาดูกันค่ะว่าเขามีอะไรขายบ้าง อันนี้คือโซนอาหารแห้ง พริก ข่า ตะไคร้ มีหมดเลยค่ะ ใบอีตู่ ใบผักแพว อันนี้เป็นพวกเส้นก๋วยเตี๋ยว ชา มีของญี่ปุ่น มีของไทย แล้วก็ของเวียดนาม ของจีน บางอย่างที่หาไม่ได้ที่ไทยอะ ที่นี่มีนะคะ ปลาร้า น้ำปลา บูดู อาหารแช่แข็ง เยอะมาก ดูดิ น้ำมันหอย ขนมไข่นกกระทา อันนี้เป็นโซนข้างในตึก อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหาร